นี้นะคะไปดูคลิปนี้ค่ะเป็นอุทาหรณ์ค่ะต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในคลิปจะเห็นนะคะผู้หญิงไปที่รถ
เจ้าข้างเคียงแม้ในใจ รั้นซ่อนเก็บ เลิกดิ่ง
วายวอนลมนำทางไปเคียงนิทรายามราตรี
โอ้ย
เพื่อพบเธอเจ้าที่มี ชีวิต
เดินเซแล้วก็ล้มลงไปแบบนี้ค่ะพอโพสต์คลิปนี้ไปคนเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากนะคะเรามีโอกาสพูดคุยกับคุณแป้งวัย 26 ปีค่ะคนที่โพสต์นี้คือเธอบอกว่าเธอไม่มีโรคประจำตัวนะคะพอตื่นนอนจำได้ว่าตัวเองเนี่ยเดินไปหยิบอะไรบางอย่างที่รถหลังจากนั้นตอนเดินกลับมันก็เป็นไปตามคลิปเลยมันมึนๆมันงงๆเธอบอกว่าหน้าเธอช้ำนิดหน่อยนะคะสาเหตุน่าจะมาจากทำงานหนักพักผ่อนน้อยอากาศร้อนดื่มน้ำน้อยด้วย
ลุกจากที่นอนค่ะแล้วก็เหมือนจะเดินไปเอาอะไรสักอย่างที่รถอะค่ะแล้วก็เดินลงไปเลยตอนนั้นไม่รู้สึกตัวเลยว่าตัวเองเดินลงไปหรือว่าเกิดอาการอะไรอะค่ะแต่จู่ๆมันก็วูบไปเลยคือภาพมันก็ตัดไปเลยอะคือไม่รู้สึกตัวเลยตอนเดินลงจากบ้านก็คือคิดว่าจะต้องออกไปอะไรสักอย่างเนี้ยก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองอะเป็นอะไรพักผ่อนน้อยวูบหรือเกิดจากอะไรสาเหตุก็คือไม่รู้แต่พอเปิดคลิปดูก็เลยแบบเรื่องตกใจอยู่เหมือนกันคือเพราะตอนที่ลุกขึ้นได้ก็คือยังอึนๆเบลอๆอยู่เลยค่ะพอลุกขึ้นได้ก็กลับเข้าบ้านแล้วก็ขึ้นนอนปกติเลยค่ะก็ยังไม่รู้อะไรเลยจนมาเปิดดูคลิปแล้วหลังว่าเมื่อเช้าเป็นอะไรเตือนตัวเองด้วยค่ะว่าแบบมันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เตือนคนอื่นที่เข้ามาดูด้วยคือใจจริงๆคือไม่ได้ลงเพื่อแบบจะเรียกอะไรเลยส่วนตัวคือไม่รู้บางคนคิดว่าเราเป็นโรคโลหิตจางหรือเปล่ามีโรคประจำตัวหรือเปล่าคือโดยส่วนตัวคือไม่มีโรคประจำตัวค่ะ
ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะคะเดี๋ยวเธอเองก็จะไปตรวจสุขภาพด้วย
เนาะดีค่ะ
ค่ะ
เราพักกันตรงนี้